บทที่ 13 สถานการณ์สร้างวีรบุรุษ บ้านเมืองช่วงนี้กำลังมีความวุ่นวายขึ้น 17 มีนา 2549 ดังนั้นอย่าเข้าไปเพิ่มความวุ่นวายให้กับความวุ่นวายอีกเลย อย่าไปทำให้เกิดความวุ่นวายกับความวุ่นวายที่กำลังเกิดขึ้นอีกเลย และที่สำคัญ ไม่ควรที่จะเข้าไปวุ่นวายกับความวุ่นวายที่กำลังวุ่นวายอยู่ อย่าเข้าไปทำให้เกิดความไม่สงบกับความไม่สงบที่กำลังเกิดขึ้น อย่าเข้าไปเพิ่มความไม่สงบ ให้ไม่สงบยิ่งยิ่งขึ้นอีกเลย แต่ควรที่จะสงบกับความไม่สงบ ควรสงบกับความวุ่นวาย ใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหว ไม่วุ่นวายว้าวุ่นไปกับความวุ่นวาย ไม่ซัดส่าย สับสน ซุ่มซ่ามไปกับความวุ่นวาย ไม่ไหลไปตามกระแสของความวุ่นวาย ไม่หวั่นไหว หรือไหวหวั่นไปกับความวุ่นวาย ได้แก่ รู้เนื้อรู้ตัวไว้ หรือรู้ตัวเข้าไว้ เมื่อความวุ่นวายสับสนเกิดขึ้น ก็รู้ว่าความวุ่นวายสับสนได้เกิดขึ้นแล้ว เมื่อความหวั่นไหวกระเพื่อมได้เกิดขึ้น ก็รู้ว่าความกระเพื่อมหวั่นไหวได้เกิดขึ้นแล้ว สถานการณ์สร้างวีรบุรุษ เมื่อสถานการณ์ช่วงนี้เป็นอย่างนี้ แล้วจิตใจเราก็เป็นอย่างนี้ เราก็อาศัยสถานการณ์ช่วงนี้ แบบนี้ เวลานี้นี่แหละ เป็นเครื่องฝึกให้เราได้เห็นความจริง ความจริงที่เกิดขึ้นที่จิตใจเราจริงๆ แล้วเราก็จะเข้าใจจิตใจของเราแบบเข้าใจจริงๆ โดยมีสถานการณ์นี้เป็นเหตุเป็นปัจจัย แปรวิกฤตให้เป็นโอกาส เปลี่ยนอุปสรรคให้เป็นอุปกรณ์ ในบรรดาผู้ที่ไปเดินขบวน เพื่อให้เกิดความสงบสันติในบ้านในเมืองนั้น จะทำให้เกิดความสงบสันติได้อย่างไร เพราะวิธีการ ที่ใช้ให้เกิดความสงบสันติ ก็ไม่สงบสันติอยู่แล้ว อยากให้เกิดความสงบสันติ แต่ใช้วิธีเพิ่มความแตกแยกให้เกิดขึ้น ช่วงนี้หลายท่าน ก็เริ่มแตกแยกกันบ้างแล้ว ความสามัคคี เกิดได้จาก การไม่ต้องออกมาเดินขบวนเรียกร้องเพื่อให้เกิดความสามัคคี ความสงบสุขสันติของบ้านเมืองเกิดขึ้นได้ เพราะไม่มีผู้คนในบ้านเมืองออกมาเดินขบวน เพื่อเรียกร้องให้เกิดความสงบสุขสันติ